สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนจ้าวันนี้บ่พ้นเสาเดือนอีสานบ้านนาพาลุยพาพี่น้องเขาป่าเก็บเห็ดคือเก่าเด้อจ้าวันนี้มาพิกัดอันเขาสูงบ้านจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์จ้า วันนี้
มันนี้ตรงกับวันที่
วันนี้วันที่ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า กะก่อนสิเขาไปรับชมคลิปเนาะเสด็จมี
ไป
เคล็ดลับดีๆในการบำรุงผิวหนามาฝากค่ะ
ครับผมมีของดีบอกต่อเลยครับผม
นี่ค่ะ
จุฬาซีรั่มครับผม
แมนจ้ะ
ผิว พื้นฟูผิวนะครับผมกระจ่างใสกะฝ้าเรียบเนียนครับผม
แมนค่ะ
ลบริ้วรอยใดด้วยครับผม
แมนจ้ะ
สะเดือนใส่ตัวนี้ด้วยครับผม พี่น้องก็สนใจก็ทักคำว่าสนใจด้วยครับผมสะเดือนสิไปเขาไปตอบคอมเมนต์เนาะ
ค่ะ จ้ะ
ครับผม
สวย ทำเป็นธรรมชาติหน่อยเนาะ
ครับผมสวยเรียบเนียนแบบธรรมชาติด้วยครับผม
ผิวใสเป็นธรรมชาติ แมนจ้ะ
ไปพี่น้องรับชมคลิปกันครับผมวันนี้
ไป ไปค่ะ
หมานประมาณเนาะ ไปลุยกันครับผม มาหอดก็ แหกหมานครับผม โอ้ สุดยอดครับผมไข่ขาวเลยครับผม
นี่พี่
โอ้ยจักดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หายทำขันขันมากบ่ อืมจ้ะ
เจ็ดดอกครับผม
เมื่อญี่ปุ่นมีบ่ญี่ปุ่น
หอมพ่นพอสะเดือน
บ่อ่อมปานใดมีแต่สำนี
สุดยอดเลยเนาะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม
เฮ้ย จ้า
วันนี้ก็มากับทีมงานหลายคนคือเก่าเนาะ
แม่นมากับหมู่เอื้อย
มากับผู้ใหญ่คล้องควรวัดพระลุยคือเก่า
จ้ะพ่อใหญ่เขาย่างเขาไปของเทิงแล้ว
เนียนครับโอ้ยเต็มเลย
อืม
หมูนี้ได้ได้ปนเนาะ
เอาขาพ่อหน่อยนะแล้วหน่อยเนาะ
แมนเป็นเชื้อเนาะ
อันนี้ใส่
เป็นเชื้อแล้วมั้ง
เอาบ่ได้
บ่ได้บ่ได้เป็นเชื้อจอด
บ่ได้จ้ะเป็นเชื้อ
มาแล้วมาแล้วครับผม วันนี้ลุยกันยาวๆครับผมเฮ็ดหยังออกแน่เนาะ ลุยกันยาวๆครับผม
แม่นบ่มีบ่ข้างหลัง
ก็ลองมองครับผม
อืม
โอ้โหแต่มันเกิดดินดินชื้นที่เป็นทั้งสี่เลย
แม่นจ้ะ
ขาผมสีคอยงามเนาะ
ขาเพิ่นสิค่อยงามนี่ไข่อุ้ยสวย
โอ้ไข่งามเนาะ โอ้ไข่งามแม่
อือหือ อือหือ
บ่ฝนมาพอแล้วงงยักษ์ครับผมจะเลื่อนกับอยู่ไกล เบิ่งไข่เพิ่นเด้อครับผม ปอดอู้ ไงแห้งครับแค่ โอ้ กำบุหมเลยพี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับไงแน่ ฮู้ฮู้ ไงลีล้อเลยครับผม กำบุหมเลย งูขาวดงเลยครับผม
เย้มีดจะเป็น
เฮ็ดพึ่งนี้ยังเราเดือนนี่
นี่ผึ่ง นี่ผึ่งขาฝน
ดอกงามแต่
ผึ่งเหลืองเลยจ้ะ เพิ่นถือฝนนะ
เพิ่นว่ารสชาติแซ่บไปเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ โอ้ย
โอ้งามแต่
เป็นกอเลยนะ โอ้
โอ้เต็มกำมือเลย ก็เป็นแถวเลย
แม่นบ่มีขาบ่มีดินเลย หน่อยหนึงนี่จ้ะ
สะอาดแห้งเนาะ
โอ้ กินได้เบิ่งเนาะ
สุดยอดเลย
ย่างใส่หมองมาเลยแหล้ว
เนาะ
อืม
อุ้ยอุ้ยหยาจ้ะ อุ้ยเสียบด้วยค่ะเนี่ย
เหลืองครับผม
อืมคือหน่อยเลย
งามเลย
กำลัง
โอ้ผุดจุดหนึ่ง
ไหนโอ้ยหน่อย
โอ้โห
เป็นไข่กับมีเลยจ้ะเนาะเป็นไข่
กำลังไข่
เห็ดละงกเห็ดละงกสุดไหมกำลังมีไข่ กำลังเป็นไข่กับมี นั่น บางหนึ่งจูมบานเบิ้งขาเบิ้งขาพอ
แดงจึงครึ่ง อืม
แม่นจ้ะ
เขาขาขนพี่น้อง ของแซ่บอีกแล้วครับผม ขาวขนดอกงามครับผม
โอ้นอนผาเลย อืมฝนตกเด้อจ้ะ
ฝนตกจ่อย
เป็นไรอีกแล้วบ่เฮาบัดนี้
อุ้ยจะได้ก็เปียกตัว เออนั่นจุ่ม ขาไล่ครับผม ฝนก็ตกเฮ็ดก็พ่อ เสียงฟ้าบาน ลั่งขึ้นครับผม ชู้เสียงฟ้า ตะยานแต่น้อพี่น้องมือนี้ มันก็ตกอยู่บ่เศร้า พูดสาวเดือน กอครับผม
จ้า
เห็ดกอครับผม
อุ้ย ฝนกระลิ่นมาถึกเห็ดกอพอดี
ฝนก็ตก
แม่นจ้ะ
อันนี้ที่มองแล้ว
อืม อุ้ย
สุดยอดเลยโอ้คนที่คุณ
อุ้ยกำลังคืนกำลังคืนเอ้ย
นั่นนี่นั่น กำลังออก
เออ
เห็ดกอกำลังออก โอ้ งามเลย ฝนตกกันยังหมานอยู่ครับผมขาลงแล้วพี่น้อง งกเหลือง นี่ครับผม
เม็ดมอมแมมหมด
ถอยลบเนาะฝนตกแห้ง
จ้ะ
นี่เพิ่งเริ่มยุดเริ่มเบ้ามาหน่อยนึง
บ่ สิลงเขาบ่แห้งละเพิ่นจึงหยุด
นี่
เปียกหมดจ้ะ
เปียกหมด
มันนี่ก็
เอื่นกันบ่ได้ยินทั้งหมด
แม่นค่ะ ก็สิบ่ไปต่อก็สิลงถึงตัวฝนตกแห้งเนาะ
ลงแล้ว
ลงแล้วเด้อจ้ะก็
ไล่ดอก โอ้ เป็นแถวมาเลย
ตัวนี้เพิ่นบ่เปียก <laughs> มันอยู่ใต้ใบตอง
ได้แกงหนึ่งอยู่
ขาเพิ่นเป็นจั่งซี้ โอ้
อ่ะนี่คือดอกใหญ่ที่สุด
อืมแม่เพิ่น โอ้โห แม่มัน
โอ้ยน้ำฝนยังหยดใส่โทรศัพท์อยู่
แม่น สวยงามแฮงจ้ะ อืมเหลือม่งๆเลย
เฮ้ยหาเห็ดกำลังมวนๆพี่น้อง ไปกลับครับผมฝนตกบ่หยุด เพราะว่าปลานี่เป็นปลาลึกปลาใหญ่เด้อครับผม เอินหากันบ่ได้ยินครับผมก็ต้องถอยกลับแล้วครับผม เข้ามาหาเห็ดได้บ่ด้นเด้อครับผม ก็สิได้อยู่ประมาณแกงนี่ละมั้งพี่น้องกำลังเริ่มหากับฝนตก เข้าป่าบ่ได้เอินหากันบ่ได้ยินเสียงก็ต้องออกมาครับผมเดี๋ยวหลงทางหลงป่ากัน ฝนตกลงมาตอนเหนือง แห้งขึ้นเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวออกไปหารถครับผมไปเรื่อยๆ อ่ะกลับบ้านเลยแหละครับผมเปียกเบิด
ฝนตกจ้ะตกแห้งจนเราเปียก
ได้เท่าใดได้แกงหนึ่งนี่มั้งเห็ด
ห้าม โอ้ยบ่ได้เลย
ขึ้นไปพอเห็ดได้ขึ้นได้แป๊บหนึ่งก็ลงคือเก่าเนาะฝนตกเอินกันบ่ได้ยินได้หลงป่าครับผม ไก่นำ ป่าก็หายน้ำพึมพำพึมพำเลยมือนี้ ได้แกงอยู่เนาะ
จ้ะ พูดเบิ่งเสียงฝ่าห้อง
สีมานกับบริมานพี่น้องฝนตกใส่ก่อนจ่อยฝนครับผมเห็ด มันข้างล่างน้ำเนาะ
เห็นนี่กำลังงามเองนี่
เห็ดละโงกเห็ดอันนี้เนาะ เห็ดกอกำลังออกสำเร็จนี่
แม่นจ้ะ
กลับบ้านแล้วครับผมเปียกหมดแล้วหนาวหมดทุกคนเลยมือนี้ หลวงพ่อใหญ่นางเจ้าคอมือ ไปกลับบ้านแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ว่าไงครับ
ครับ
อยากหำเบิดหรอพี่น้องเอ้ย กระบะน้ำกันค่ะ
กลับบ้านแล้วครับผม
เปียกเปียก คนไล่โพด